คนที่ห้านะครับ เด็กหญิงปุณธิดาชัยปัญหานะครับ
ตบมือได้
อ่ามาแล้วคนสวยของเราขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวน้องน้องปุณธิดาใช่ไหมคะ อ่าแนะนำตัวหน่อยลูกไปนะ เก่งมากเลยนะฮะโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวอ่ายืนตรงนั้นเลยลูกยืนตรงนั้นเลยครับยืนตรงนั้นเลย อ่ายืนเลยยืนเลยอ่าแนะนำชื่อหน่อยครับแนะนำชื่อหน่อยชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุธิดาชัยปัญหาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องสกายหนูอายุสิบขวบค่ะ ชมรมคณิตศาสตร์ส่งเข้าประกวดค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่ในเรื่องของคุณจ้า
โอ้ เด็กหญิงปุณธิดาน้องสกายนะครับอ่าเอามาเอามาให้พี่หน่อยนะฮะ เดี๋ยวพี่วิ่งเองลูก อ่าไปเลยครับอ่าไปด้านซ้ายเลยอ่าซ้ายมือเขาจะบอกซ้ายบนกล่องเครื่องมือจ้ากับมันน้อยซ้ายขวาเนาะ <laughs> อ่ะต่อไป อีกหนึ่งสาวสวยของเราครับเด็กหญิงณัฐฐาลีลาธรรมสัจจาครับ อ่ามาแล้วคนสวยของเราไปแนะนำตรงกลางเลยครับ ประกวดนะครับหนูน้อยชาติพันธุ์คือพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันก็เดี๋ยวแหมสักกำหนึ่งนะครับเขาก็จะมีการประกวดรอบที่สองกันต่อนะฮะ ก็ผ่านไปละนะครับชมหน้าค่าตาของน้องๆนะครับ สิบสามชาติพันธุ์ด้วยกันวันนี้มาเยือนโฉมนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ เออนะเด็กๆจะได้มีกำลังใจนะลูกนะ ป้าป้าลุงลุงเป็นกำลังใจให้แล้ววันนี้โชว์ให้เต็มที่นะครับ เราจะเอารางวัลมาให้ได้นะครับ พร้อมนะเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนด้านหลังเวทีกันก่อนนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่รอบที่สองกันต่อนะครับรอบที่สองก็จะเป็นการโชว์ความสามารถพิเศษ นะครับความสามารถพิเศษของเราก็จะเป็นรอบละห้านาทีต่อท่านนะฮะก็เดี๋ยวสักครู่นะครับให้น้องไปเตรียมตัวกันก่อนแล้วก็ช่วงนี้นะครับเราก็ยังมีการการแสดงขั้นนะครับให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันด้วยนะฮะ ขออนุญาตปั๊บตัวเก่ากำเนิดเป็นโหมดเมืองก่อนนะฮะสาวสวยของเรานะครับคนที่ห้าเด็กหญิงปุณธิดาชัยปัญหานะครับมาในชาติพันธุ์ไทยอีสานอายุสี่ขวบน้องสกาย มาเลยจ้า มาเลยลูกมาเลย สาวน้อยของเรานะครับ มาเลยครับอ่ามาเลย มาพี่ตรงนี้เลยอ่าตักแตก ตักแต๊กตักแต๊กอ่า น้องชื่อน้องอะไรนะคะ อ่าหันหน้าไปหาท่านคณะกรรมการหน่อยเร็ว อ่าจับไมค์เลยครับ ขอบคุณค่ะอ่าแนะนำชื่อหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุธิดาชัยปัญหาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องสกาย หนูอายุสี่ขวบค่ะ
อือหือ
ชมความให้นิสาสุขประกวดค่ะค่ะไปฝากไปกันแจในเรื่องค่ะของคุณจ้า
ครับโอ้โห อ่าคุณน้องน้องสกายน้องสกายวันนี้มาโชว์อะไรครับ
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงร้องเพลงอะไรเอ่ย
อย่าไว้
อย่าปล่อยมือพร้อมหรือยังคะ
แล้วค่ะ
อ่างั้นจับไมค์ร้องเพลงเลยอ่ะปรบมือหน่อยครับ
หากว่าเธอช่วยดึงฉันไว้ คงลงทางไปนั้นได้ต่างกัน ที่ต้องผจญ พายุให้พัง ใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว ลงทางหาทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ถึงกับ มือ มือฉัน ทำไว้ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ ถ้าจะเดินลงทาง ถ้าห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อย่ามั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน เราเชื่อ ทำเชื่อว่า ถ้าไม่กลัวสักจะได้ไหม จับมือไปอยู่ในเคียงเธอ เป็นของเธอปัญหาไม่เป็นไร ทำมัน ขอแต่เธอเคียงข้างไประหว่างทาง
อ้าวน้องสกายนะครับสุดยอดขนาดน่าหักขนาดเลยเนาะอ่าจากไทยอีสานนะครับ ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่ๆไหมครับอ่าพูดอะไรไหมอยากพูดอะไรไหม
เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะ
อ่าสุดยอดเลยอ่าเดี๋ยวให้น้องสกายไปพักผ่อนกันนะครับลูกไปเลยอ่ะพี่เลยนะครับ มาครับต่อมาเลยครับ อีกหนึ่งสาวสวยของเรา สุดเลยครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่างานนี้จะเกิดขึ้นมาได้เลยนะครับถ้าแบบนี้ท่านนายกคนนี้นะครับท่านนายกคนสวยคนเก่งของเรานะครับท่านนายกนกนะครับนายกอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายของเราที่ได้รังสรรค์งานดีๆเจ้อีนะครับคือนักท่องเที่ยวทุกๆท่านได้มาแอวมากอยมาจอยกันนะครับรวมถึงการรวบรวมเครือข่ายชาติพันธุ์สิบเจ็ดชาติพันธุ์ด้วยกันรังสรรค์อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อประมาณพี่น้องได้ศึกษาดูวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีรวมไปถึงการกินการอยู่เป็นตัวนะครับ สำหรับการประกวดนะครับหนึ่งร้อยคะแนนเต็มตอนเนี้ยผลประกาศก็อยู่ในมือผมละนะฮะผมจะขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งและก็รางวัลชนะเลิศนะครับ วันนี้มีสามรางวัลด้วยกันและที่เหลือน้องๆทั้งหมดก็จะได้รับรางวัลนะครับเป็นรางวัลชมเชย ก็ค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจัดฉากสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการประกาศ
ยิ้มลูกยิ้ม
ว่า น้องน้อยคนใดนะครับหนูน้อยคนใด ชาติพันธุ์ใดจะได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ ครับ และตอนนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านอัญญลักษณ์กัญญาชัยครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นผู้แทนท่านนายกนะครับอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์ครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายของเรานะครับขอเรียนเชิญท่านอัญญลักษณ์กัญญาชัยครับ ตรงบริเวณด้านกลางเวทีเลยนะครับเพื่อที่จะทำการประกาศรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับการประกวดหนูน้อยชาติพันธุ์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนักศึกษาวิถีชีวิตชาติพันธุ์ล้านนาและอาเซียนของเรา ผมจะขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองกันก่อนนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองสำหรับการประกวดหนูน้อยชาติพันธุ์ได้แก่ เด็กหญิงอภิสาทูตสันติครับจากชาติพันธุ์อาคา น้องมิวสิกครับ มาเลย ครับเด็กหญิงอภิสาทูตสันตินะครับรางวัลร ชนะเลิศอันดับที่สองนะครับชาติพันธุ์อาข่า อายุห้าขวบนะครับน้องมิวสิก นี่คือชมหน้าตาของน้องนะครับอันดับที่สามพูดสันตินะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะจ๊ะ คนเก่งของเรา มาอยู่ข้างๆพี่เลยค่ะมาเลยมาเลยค่ะมาเลย อ่านะครับต่อไปนะครับเราจะประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ ได้แก่เด็กหญิงปุณธิดาชัยปัญหาครับจากชาติพันธุ์ไทยอีสานอายุสี่ปีน้องสกาย มาในชุดการแสดงพิเศษว่าร้องเพลงอย่าปล่อยมือครับ
ขอบคุณค่ะ
คนเก่งของเรานะฮะ
เอากล้องให้
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับเด็กหญิงปุณธิดาชัยปัญหานะครับ เดี๋ยวเราบันทึกภาพสวยๆกันก่อนนะครับเชิญน้องด้วยนะครับน้อง น้องสกายนะครับนั่งบนเวทีเลยครับ ถือถ้วยรางวัลไม่ไหวถ้วยรางวัลหนักนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาลุ้นรางวัลชนะเลิศครับ รางวัลชนะเลิศสำหรับการประกวดหนูน้อยชาติพันธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ได้แก่ ได้แก่ เด็กหญิงณัฐฐาวีระธรรมสัจจาครับจากชาติพันธุ์ม้งอายุเก้าปีน้องเชอรี่นะครับเป็นเพลงประกอบหมกนั่นเองครับ น้องเชอรี่นะครับรางวัลชนะเลิศของเรา เชิญนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดฉากสวยๆแป๊บนึงนะครับ